สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสาวโมบองบามาแล้วเด้อมื้อนี้ก็สิมากินกับข้าวเด้อนี่ก็ญาติพี่น้องทั้งหมดเลยจ้ากินเลยจ้า
เบิ่งสิกินให้เบิ่งจ้า อันนี้บ่แม่นเจ้าของเพจแล้วจ้า
เอาปากกาใหญ่ใส่
อยากจะมันเต็มก้อนเนี่ย
นี่ กินปลาตัวใหญ่ๆแล้ว
เอา
อันนี้ทอดกบไม่ตู้
อันทอดตีนไก่
เออ
หากินกินตำหุ้งหุ่นทอด
อันนี้ก็ทอด อันนี้ก็ทอดตีนไก่
เนี่ย
ตัดต่อได้เด้อมือเลย อันนี้ก็สิกินให้เบิ่ง
พักไทยเป็นอัน ตำหุ้งเขาปลาตีนไก่
นับต่อใกล้ๆก่อน
อันนี้ย่างพวกนมเด้อนี่เด้อนี่
ย่างนุ่ม
ย่างนม พวกนมหมู
ขายออกเอิ้นมือ
เอามาเถอะแก้วเพื่อนท่าน
เอา
เอา
ต้องมาโจ้ไว้ด่วนนะ
เนี่ยมันได้กินได้หลายทีแล้วเนาะ
เอาจะแก้วมา
ไหน
บอกให้โทรมา
บอก
โดมไม่รู้ล้ม ยันจะล้มมาลุก
บอกลมแตกตายเลย
ถ้าเจอน้องไม่น้องมันใส่กับโบกอยู่เลย เติมน้ำปีกกับเขา หน่อยๆนึงเนี่ย
เอา
กลุ่มอยู่เมื่อคืนอยู่เลย เห็นมันนอกเส้นเลย
เอากินเขาเบิ่งได้บุญ
เต้นให้พี่เตอร์ดูเราลุกขึ้นเต้นให้ดูนะ
ปากกา แซ่บบ่ตำหุ่งหั่น
อ้าว
ค่ะ
เจ็บคอพี่เตอร์
แต่ว่าอยู่มาละ
เนี่ย พี่เตอร์ก็เต้นเป็นแบบนั่น
มามาพ่อแม่พี่น้องหมู่
พี่เตอร์เคยฟัง พี่เตอร์เต้นไง
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มีแต่พี่แค่
ตำบักหุ่งไหม โอ้โห ผักบุ้งก็ยอดทอแขนผุนไหม
พี่เตอร์ก็ดูมาอะไรอยู่ นะ
ก็กินหมูแซ่บ
พี่เตอร์เคยดูอยู่
กูนั่งกินอยู่แล้วนั่งเห็น
ไปกินดูมานอก
เอาที่นี่ก็ได้พี่เตอร์ ที่นี่ก็ได้อยู่
อุ้ยกระปูไหมอีกระปูไหม
บัดนี้เอาไปหาไอ้มึงเด้อบัดเด้อ ไอ้สายกู
ดูพี่เตอร์
เอาอยู่ บอกเสียงอันไม้มาใส่มัน
โอ้ลืม
เอาไหม
เอาไม้เอาไม้มาใส่มันดังครับ
บอมันจะได้แห้งมันจะได้แห้ง
อ้าวเดี๋ยว เอาไหม นี่ตลาดดีๆวะ
ไอ้กระปูน้อย
ปากกาเป็นไง
นี่ดึง
กินหลายระวังได้ของโรงพยาบาลเด้อ
นิ้วน้ำแข็ง
ปากกาใหญ่
เดี๋ยวจริงๆเลย
บอกเลย
ไงแซ่
โอ้น้องกลัวน้องกลัวพี่เต้น้องกลัว
พ่อแม่พี่น้องเมืองใดเอาโรงพยาบาลที่โอ้โง่บ้องบ้าเด้
เนี่ยถอดได้อยู่เลย
กินมังเมา
เนี่ยถอดเลย
เฮียบอก
ถือลูกกระสุนเลย
เออปากกาใหญ่เห็นโซ่ป่ะเนี่ย
ตายแล้วพากันเงียบอยู่เลย
เนย
เป็นยัง
เปิดไม่กินก็แตกนะกินเก่าไอ้พ่อพักกิน
กินบ่มันกินอยู่
กินนี่บอกอยู่
ไอ้บ้ามันกินอยู่
เขาทอด
นี่แหละจุดขายจุดขาย
ปีไปน้ำเลยปีไปน้ำได้ไหมจะไม่กลัวทิ่มเนี่ย
ไอ้บ้ามันบ่ปากอะไรก็ไปลูก
ตัวรอเนี่ย
แต่แล้วอยากเอ็นไงวะเราคือ เออเปิดปิดแล้วนั่น
ทำของใส่เลย
บ่กินด้วย
บ่
มันจะลงเฟซ
เทปนี้ไม่มีตัดต่อครับ ความจริงล้วน
พี่ทำไมมาถ่ายพี่
จังไหนไปได้ไอ้นุ่มกินอันนั้นมกเกียดบักเหลือง
พี่พี่ อื มุกเกียดนี่
เออมันยังมกเกียดบักเหลืองเนี่ย
อยากจะคนอยากนำ ก็เลยลง
แบบสนิทประซับเลยเฮ็ดขาซี่กระโดกกระไดอยู่
มีดอกครับ เขาก็ว่าเขาตัว คือมกเห็นแหละ อยู่ตัวมกเป็นตัวมันกิน ว่าเขาตัวแล้ว
ไปลองมึงมึงมึงเห็น
เนื้อสวรรค์มันนี่มันแม้นครับว่าเขาตัวเลยมาถาม ตอนนั้นถามมาอยู่หรอ
ขอลูกตองอ่ะ
ปามี่ แม่คือว่ามากินของเขา
มีอย่างมันมา
ที่เบิ้งเท่าไหร่
ยังเออมันว่ามีเลือดแปลงขายบ่ท่าน
มันสิไปเบิ่งเนาะ
ความหวยมิตรเฮ็ดไม่แล้วก่อนว่าที่ว่าอยู่น่ะมันไม่เดี๋ยวบางหน้ามัน
ตรงนั้นเนี่ย
มาง่ายหน่อยอ่ะ
เออ
ตรงแดง
มีแต่แปลงมาค่ะมัน
พูดเอาไป